무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피
สิ้นเสียงน้องใครรับโทรศัพท์ช้าตาย <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำริงโทนของ iPhone นะครับ โดยใช้เสียงน้องสุดหลอนนะครับ ซึ่งเป็นเสียงของน้องตุ๊กตานะครับ จากซีรีส์ชื่อดัง Squid Game นั่นเองครับ มาครับวิธีการทำเรามาเริ่มกันเลย ถ้าใครอยากได้เสียงนี้ ขั้นแรกก็ให้หาแหล่งของเสียงก่อนนะครับ พอได้แหล่งของเสียงแล้ว ก็ทำขั้นตอนต่อไปครับ นั่นก็คือการบันทึกหน้าจอนั่นเองนะครับ เราก็จะได้วิดีโอพร้อมเสียงที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ติดตั้งแอปนี้นะครับ แอป Ringtone Maker นะครับ หาติดตั้งมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปเลยครับ พอถึงตรงนี้ให้กดตัวบวกตรงนี้นะครับ แล้วเลือกที่นำเข้าวิดีโอ จากนั้นก็ไปที่วิดีโอที่เราบันทึกหน้าจอไว้ นี่ครับ ลองทดสอบฟังดูก่อนนะครับ
무궁화 꽃이 피었습니다.
จากนั้นก็ให้กด Done แล้วไฟล์เสียงก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับ จากนั้นกดสัญลักษณ์รูปตัว i เลือกที่ตั้งชื่อใหม่ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่งง เพราะชื่อเดิมนั้นยาวมาก นี่ครับเราตั้งชื่อว่าน้องนะครับ กดโอเคได้เลย ชื่อไฟล์ยาวๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างที่เราตั้งนะครับ จากนั้นก็กดตัว i อีกครั้งหนึ่ง เลือกที่ทำริงโทน ตัวแอปก็จะให้เราทำการเซฟนะครับ เลือกที่ไปยังแอปไฟล์ กดที่ GarageBand สำหรับ iOS นะครับ เพื่อเซฟไฟล์ลงไป ทีนี้ออกจากแอปเลยครับ ตอนนี้ไฟล์เราไปอยู่ที่ GarageBand แล้ว ออกจากแอปไปเลยครับ ทีนี้ไปหาที่อยู่ของไฟล์ที่เราเซฟไว้ที่ตัวทำเสียงริงโทนนะครับ จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็เลือกที่จุด 3 จุดด้านบน พอกดเลือกแล้วปุ๊บ ให้กดเลือกนะครับ เมนูเลือก แล้วกดเลือกที่ไฟล์ชื่อน้อง แล้วก็จากนั้นกดที่มุมซ้ายล่างนะครับ แล้วเลือกที่เสียงเรียกเข้า กดต่อไปได้เลยครับ และก็กดส่งออกเลยครับ รอสักครู่ กดตกลงได้เลย สำเร็จแล้วครับ กดตกลงได้เลย ทีนี้ให้ออกไปเข้าที่การตั้งค่านะครับ ออกไปเลยครับ เข้าไปที่การตั้งค่า และหาเสียงและการสั่นเข้าไปนะครับ ให้เลือกที่เสียงเรียกเข้า มาแล้วครับ ลิงโทนน้อง เสียงน้องสุดโหดแห่ง Squid Game ทีนี้เวลามีเสียงเรียกเข้า เสียงเรียกเข้าของเราก็จะเป็นเสียงของน้อง เก๋ๆไปเลยครับผม โอเคครับ ถ้าชอบกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย